นายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้มีการออกมาเปิดเผยครับว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมีความห่วงใยประชาชนเกี่ยวกับสถานการณ์ข่าวปลอมซึ่งอาจสร้างความสับสนเข้าใจผิดให้กับสังคมกระทบต่อประชาชนในวงกว้างโดยล่าสุดครับทางด้านของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมได้มีการทำมอนิเตอร์รับแจ้งข่าวปลอมประจำสัปดาห์ในช่วงของวันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมาโดยทางด้านของศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมครับมีข้อความที่เข้ามาทั้งสิ้นเนี่ยกว่า สิบเอ็ดล้านห้าแสนสี่หมื่นหกร้อยสิบเจ็ด ข้อความจากการคัดกรองครับมีข้อความที่จะต้องดำเนินการเนี่ยตรวจสอบกว่า สองร้อยสามสิบเอ็ด ข้อความรวมเรื่องที่ต้องดำเนินการตรวจสอบเนี่ยกว่า หนึ่งร้อยสิบหก เรื่องโดยเป็นข่าวเกี่ยวกับโควิดกว่า ยี่สิบเอ็ด เรื่องขณะที่ภาพรวมทั้งหมดสามารถแบ่งได้กว่า สี่ กลุ่มครับหนึ่งเลยเนี่ยก็คือกลุ่มนโยบายรัฐบาลข่าวสารทางราชการกว่า เจ็ดสิบสี่ เรื่องกลุ่มที่สองคือกลุ่มผลิตภัณฑ์สุขภาพรวมถึงสินค้าและบริการผิดกฎหมายกว่า ยี่สิบเก้า เรื่องกลุ่มที่สามคือภัยพิบัติ หก เรื่องและกลุ่มที่สี่คือเศรษฐกิจ เจ็ด เรื่องโดยในภาพรวมเนี่ยได้มีการตรวจสอบแล้วกว่า หกสิบหก เรื่องนอกจากนี้โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรียังได้มีการกล่าวเพิ่มเติมครับถึงความคืบหน้าในเรื่องการตรวจสอบข่าวปลอมพบว่ากระทรวงดิจิทัลเนี่ยได้มีการรับการตรวจสอบข่าวปลอมแล้วกว่า หกสิบหก เรื่องซึ่งจำนวนกว่า สามสิบ เรื่องเป็นเรื่องจริงถือเป็นเรื่องที่น่ายินดีครับจากการรณรงค์สร้างความรับรู้ข้อมูลข่าวสารปลอมทำให้ประชาชนเนี่ยรู้เท่าทันข่าวที่มีการเผยแพร่บนโลกออนไลน์มากขึ้นและตื่นตัวที่จะมีการแจ้งเบาะแสให้ทำการตรวจสอบทำให้สัดส่วนของข่าวปลอมเนี่ยและข่าวจริงมีแนวโน้มขยับเพิ่มขึ้นทั้งนี้ครับประชาชนสามารถติดตามและแจ้งเบาะแสข่าวปลอมได้ที่สายด่วนครับโทรศัพท์หมายเลข หนึ่งหนึ่งหนึ่งแปดเจ็ด